มาเปิดประเด็นค่ะทางด้านของอัยการก็ไม่ทนประสานตำรวจสั่งล่าตัวฟอร์ดทัตเทพที่มีกระแสข่าวว่าหนีออกต่างประเทศค่ะ จากกรณีที่ช่วงเช้าของวันนี้วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานอัยการสูงสุดถนนรัชดาภิเษกพนักงานอัยการคดีอาญาสิบนัดฟังคำสั่งคดีที่พนักงานสอบสวนสน.สำราญราษฎร์ส่งสำนวนพร้อมความเห็นสมควรฟ้องแกนนำม็อบปลดแอกและม็อบคณะราษฎรกับพวกรวม สิบสี่ คนได้แก่ หนึ่ง นายพริชชิวรักษ์ สอง นายภานุพงษ์จาดนอก สาม นายอานนท์นำพา สี่ นางสาวจุฑาทิพย์สิริขันธ์ ห้า นายทัตเทพเรืองประภัยกิจเสรี หก นายณัฐวุฒิสมบูรณ์ทรัพย์ เจ็ด นายกรกฎแสงเย็นพันธ์ แปด นางสาวสุวรรณาตาเหล็ก เก้า นายธนายุทธณอยุธยา สิบ นายบารมีชัยรัตน์ สิบเอ็ด นายทศพรสินสมบุญ สิบสอง นายเดชาธรบำรุงเมือง สิบสาม นายธานีสะสม และ สิบสี่ นายพานุมาตรสิงห์พรหม ในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งหก สองหนึ่งห้า และฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน จากกรณีร่วมการชุมนุมใหญ่ของกลุ่มเยาวชนปลดแอกที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการชุมนุมในช่วงแรกขณะที่ผู้ต้องหาต่างก็ทยอยเดินทางมารับทราบคำสั่ง ยกเว้นผู้ต้องหาสามรายได้แก่ นายพริษฐ์ไม่ได้มาเนื่องจากกักตัวโควิด สิบเก้า นายภานุพงศ์ติดรายงานตัวรับทราบคำสั่งอัยการที่จังหวัดระยอง นายณัฐวุฒิสมบูรณ์ทรัพย์อยู่ระหว่างกักกันตัวเนื่องจากครอบครัวติดเชื้อโควิด สิบเก้า สำหรับการประกันตัวผู้ต้องหานั้นทางด้านของทนายความค่ะได้มีการเตรียมหลักทรัพย์ไว้ในวงเงิน สามหมื่นห้าพัน บาทต่อคนโดยจะใช้ตำแหน่งของอาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และสสรวม ห้า คนอาทิ นายรังสิมันต์โรมและนายธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในการค้ำประกันตัว โดยล่าสุดค่ะทางด้านของนายประยุทธ์เพชรคุณรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเปิดเผยว่าวันนี้พนักงานอัยการมีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้ง สิบสี่ รายในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งหก ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินและความผิดอื่นๆที่เกี่ยวข้องแต่วันนี้มีผู้ต้องหาไม่ได้เดินทางมาตามนัดอัยการ ห้า รายประกอบด้วยนายพริชชิวรักษ์ นายณัฐวุฒิสมบูรณ์ทรัพย์ซึ่งอยู่ระหว่างการกักตัวโควิดนายภานุพงษ์จัดนอกติดรายงานตัวรับทราบคำสั่งอัยการที่จังหวัดระยองส่วนนายภานุมาตรสิงห์พรหมและนายทัตเทพหรือว่าฟอร์ดเรืองประภัยกิจเสรีไม่สามารถติดต่อได้ จากนี้ก็จะมีการประสานพนักงานสอบสวนเพื่อติดตามมายื่นฟ้องต่อศาลต่อไป โดยในวันนี้พนักงานจะมีการยื่นฟ้องผู้ต้องหาจำนวน สิบเอ็ด คนก่อน ประกอบด้วยผู้ต้องหาที่มารายงานตัวกับนายพริศและนายพานุพงศ์เนื่องจากเจ้าตัวอยู่ในอำนาจของศาลในคดีอื่น ส่วนอีกสามคนจะแยกฟ้องในวันอื่นต่อไป สำหรับนายทัตเทพเรืองประภัยกิจเสรีหรือว่าฟอร์ดแกนนำเยาวชนปลดแอกพนักงานสอบสวนสน.บางโพได้มีการยื่นขออำนาจศาลออกหมายจับเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา เนื่องจากไม่มารายงานตัวต่อศาลในคดีหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งผู้ต้องหาค่ะมีการจัดการชุมนุมและปราศัยในกิจกรรมไปสภาไล่ขี้ข้าศักดินา และครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สองที่ทางด้านของนายทัตเทพไม่มารายงานตัวต่อศาลท่ามกลางข่าวว่าเจ้าตัวมีการหนีออกนอกประเทศ และพบว่าไม่เคลื่อนไหวอีกเลย พบมีการโพสต์ข้อความสุดท้ายเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังม็อบรีเดมผ่านไป และก็มีการแชร์ข้อความของคนอื่นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมก่อนจะหายไป แต่เพจเยาวชนปลดแอกยังมีอยู่ เพราะทีมงานคอยเคลื่อนไหวอัปเดตข่าวสาร หนึ่งในนั้นก็คือใบไหมเกตกนก ล่ามของกลุ่ม และในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ กลุ่มเยาวชนปลดแอกก็มีการประกาศจัดม็อบกันอีกด้วยค่ะ
เครื่องเสียงแม่ไม้เพลงไทย บทเพลงแห่งความทรงจำ สนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด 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 เก้า สี่ ศูนย์ หรือ ไลน์ ไอ ดี ช็อปสิ ดอท สโตร์